อ่านไปแล้ว อ่านแล้วแหละ
เขาพิมพ์ว่าอย่างงั้น
ก็ถูกแล้วนี่หนังกี่ชั่วโมงเนี่ย
อา ก็ถูกแล้วนี่ นั่นสิ
กดแล้วนะจ๊ะไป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 
1 ชั่วโมง 53 51 วินาที <chuckles> นับตีไปเถอะว่า 2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เรามาหรือยัง
มายังอะ เปิดยังล่ะ
เปิดแล้วแต่เรามาหรือยัง เรามาแบบมาอยู่ในจอหรือยัง
มายังอะ ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นอะ
ไม่แต่เรา
ใช้ใจดู
ต้องเห็นแล้วสิ
มันหมุนติ้ว อยู่
ทำไมเราหมุนล่ะ
โทรศัพท์กากอะ
เราหมุนด้วยตัวเราเองหรือหมุนด้วยโทรศัพท์
โทรศัพท์กาก เป็นกุอะเป็นกุน่ะหมุนด้วยโทรศัพท์
ไม่สิแต่แบบ
อา
เรากระตุกไหมให้เรากระตุกนี่ เฮ้ยคอมพี่กระจอกอะเรากระตุกอะ
แล้วกระตุกเหรอ เอ๊ยเรากระตุกนิดหนึ่งว่ะ
ไม่นิดว่ะเรากระตุกเลยอะ แบบเราค้างไปแล้วอะ
<chuckles> อ้าว สวัสดีนะทุกคน ทุกคนได้ยินหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเรากระตุกว่ะ
นั่นน่ะสิ เรากระตุกว่ะ
เราทำอะไรได้บ้าง
นั่นสิ
แต่ตรงนี้พี่ไม่กระตุกนะ
เราลองลดทรัพยากร
ไม่เหลืออะไรให้ลดละลดกว่านี้ก็คือไม่เหลืออะไรให้ใช้แล้วอ่ะก็คือปิดคอมนอนอ่ะ
อาของน้องมันปกติอะ
เอ้า
หมายถึงว่าในของในเนี้ยที่แชร์มันปกติแต่ว่าในไลฟ์พี่กระตุก
ไม่อะไรพี่ไม่ได้กระตุกอะไรพี่ค้างไปเลย
โอเค <laughs> ค้างเลยก็ได้ <laughs>
ทำอะไรได้บ้างอะ เขาบอกได้ยินแต่เสียงอะ
ทำอะไรได้ ทำอะไรได้บ้างอะ มันควรจะทำอะไรได้ล่ะพี่
ทำอะไรไม่ได้เลยนี่หว่า
เดี๋ยวนะ เรา เอ๊ยๆมันดีขึ้นแล้ว
มันไม่ดีขึ้นมันไม่ดีขึ้นอย่าปลอบใจตัวเอง
เอ๊ยๆๆ มันดีขึ้น มันดี
มันไม่ได้ดีขึ้น
ไม่ได้ปลอบใจมันดีขึ้นแล้วมัน
มันดีขึ้นไม่ได้
มันดีขึ้นได้
เฮ้ยมันดีขึ้นแล้วอ่ะเฮ้ยมันดีขึ้นแล้วอ่ะ
มันไม่กระตุกแล้วนี่ไง เออบอกแล้วว่ามันดีขึ้น
มันดีขึ้นแล้ว
บอกแล้วว่ามันดีขึ้น
คิดซะว่าพวกเราเป็น PNG แล้วกันทุกคนโอเคมาเราอย่าพูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่า
ทำเพลง
ทำเพลง
เกาะรัฐเปซูซาทะเลมูเอเวนู
เฮ้ยกดแล้วเหรออย่าเพิ่งกดดิใครกดอ่ะ
ไม่ได้กดยังไม่ได้กดอะไรเลยอย่านะอย่ามาใส่ร้ายกันนะแค่เป็นกูอ่านซับที่มันโชว์อยู่ตรงนี้
เฮ้ย
อะพี่เจกดแล้วเหรอ
เปล่ามันกดเอง ใครมันจอยเข้ามาในปาร์ตี้ก่อนเดี๋ยว
ไม่เป็นกุ เป็นกุไม่กดเด้อไม่ได้กดนะ
ใครเขาตลก มาทุกคนเรามานับวินาทีแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้น
ตลกร้าย ไลฟ์ ไลฟ์ กระตุก <chuckles>
ไลฟ์กระตุกใช่ไลฟ์กระตุก
ชอบ ๆ ๆ หายแล้ว ๆ ๆ
มันไม่หาย
หายแล้ว ของเพน
โอเคหายก็ได้เริ่มเหอะมาทุกคนเปิดหนังนะเว้ยทุกคนเปิดหนังตามเรานะเว้ยเปิด
กูน่ะหายแล้ว เดี๋ยว ๆ ไม่
อ่ะ
พี่กดเริ่มหรือยัง พี่กดเริ่มเลยเหรอ?
ยังไม่ได้กดยังไม่ได้กด
ทำไมของ Pengu มันเริ่มแล้ว
เฮ้ยมันเฮ้ยทำไมมันเริ่มแล้วอ่ะ ใครมันฝังตัวอยู่ในปาร์ตี้
กลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม อันนี้หยุดยัง หยุดยัง ของพี่หยุดยัง?
<laughs> มันหมุนอยู่อ่ะ
ของน้องเอากลับไปที่
กลับแล้วอย่าขยับนะห้ามขยับห้ามขยับทำอะไรก็ห้ามขยับ
เดิมแล้ว ไม่ ๆ เป็นกู ยกมือขึ้น ไม่ได้ขยับเลย
เพน
เปล่านะ
ทำยังไงดีมันกระตุก
ว่า ไง PNG ไหม?
PNG มันไม่ถึงใจว่ะ
อ้าว
มันจะทำยังไงดีวะ
<laughs> เอาเวลา ออก ให้เห็นแต่ศพ
ทำไมรู้ไหมดูสัก 4 ทุ่มครึ่งมาไปช่องเพน <laughs> ไม่ไหว
<laughs> ไม่ เดี๋ยวไม่ได้ดิ
ฝั่งนี้มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ย้ายไลฟ์ไปอีกช่องหนึ่ง
ไม่ได้ น้อง ไม่ได้ น้อง
มันกระตุกอ่ะ
ไม่ ได้ น้องไม่ได้จัด อะไรเลยไม่ได้
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวนี้เลย
โอ้โฮ ไม่ได้
ไ
พี่จะทำกับน้องแบบนี้ไม่ได้
ด้
พี่
เดี๋ยวไม่แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวนี้เลยเว้ย
<laughs>
อย่างรวดเร็วเลยเร็ว
พี่จะบ้าเหรอ
ไม่บ้าทุกคนเจอกัน
โอ้โฮโอ้โฮ
4 ทุ่มครึ่ง
โอ้โฮ โอ้โฮ
มือพี่เซอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเจอกัน
อา อา
4 ทุ่มครึ่งนะคะบ๊ายบาย เจอกัน
อ้าวเฮ้ย
4 ทุ่มครึ่ง
อย่างงี้เหรออย่างงี้เหรอ
ที่ช่องเพน อย่างนี้เลย
เฮ้ยๆ ๆ ๆ ๆ
ไปแล้วปิดแล้วปิดแล้วไร้สาระ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย